สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่ผมรอนนะและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน One Punch Man The Strongest นะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นเช้าของวันที่สองแล้วนะและณตอนที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยก็คือตีห้าสามสิบแปดนาทีนั่นเองนะโอเคซึ่งเริ่มแรกเลยในวันที่สองเนี่ยเกมก็ได้แจกเป็นราชาใต้ดินระดับ เอส เอส อาร์ นั่นเองนะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่าเกมเนี่ยแจกฟรีในช่วงของวันที่สองนะซึ่งใต้ดินเนี่ยก็เป็นถึงตัวระดับ เอส เอส อาร์ เลยนะเพราะงั้นเนี่ยก็เอามาเล่นในช่วงต้นเกมเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะผมก็เลยได้ย่อยตัวละครอย่างอีอังไอเนี่ยเพื่อเอาเศษของอีอังไอเนี่ยไปอัพให้ใต้ดินนั่นเองนะและผมก็ยังได้อุปกรณ์สีเขียวนะจากที่ผมไปเล่นกิลมาด้วยนะซึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะว่าเราจะได้เป็นอะไรนะเป็นโจมตีความเร็วอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วก็ได้มารับตัวแดงในกิจกรรมโซนิกนั่นเองและหลังจากนั้นก็ไปขึ้นซูเปอร์ดาร์กชายขึ้นสองดาวนะซึ่งซูเปอร์ดาร์กชายก็เป็นตัวที่สองนะที่ขึ้นสองดาวและเป็นตัวระดับ เอส เอส อาร์ ตัวแรกที่ขึ้นสองดาวใน ไอ ดี ผมเลยนะซึ่ง passive สองดาวของซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ยก็คือจะลด damage ให้เพื่อนในแถวเดียวกันเนี่ยจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะและถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ยถึง damage พิฆาตนะซูเปอร์ดาร์กชายจะฟื้นฟูมาด้วยจำนวน เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะแล้วก็เรียบร้อยครับผมเคลียร์ quest โซนิกจนหมดในเวลาอันสั้นนะและหลังจากนั้นเรามาต่อกันที่อวยพรของทัตสึมากินะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะได้เป็นอุปกรณ์สีฟ้านั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เป็นอะไรนะ และในเลเวลที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยเกมก็ได้ปลดล็อกเป็น Quest House นั่นเองนะซึ่งภายใน Quest House เนี่ยก็จะมี quest มากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อก figure ตรงนี้นะที่จะเพิ่มพลังให้เราก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะและจะเป็น quest ผลงานตรงนี้นั่นเองนะซึ่ง quest ผลงานเนี่ยจะทำให้เราได้เพชรที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะหลังจากนั้นผมก็ได้มาไต่ด่านใน Hero X ปีศาจนั่นเองนะแต่สุดท้ายแล้วผมก็มาตายรังที่ด่านของลิลลี่นั่นเองนะผมไม่สามารถที่จะสู้กับลิลลี่ได้นะเพราะว่าตัวละครฝั่งปีศาจของผมเนี่ยมันก็ยังไก่อ่อนอยู่นะต่อให้จะมีใต้ดินมาช่วยแล้วมันก็ยังเป็นไก่อ่อนอยู่ดีอะนะและหลังจากนั้นผมก็ได้พบเจอกับความจริงนะว่าการไต่ top เซิร์ฟของผมเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะเพราะว่าสายเติมในเซิร์ฟนี้เนี่ยมันมีเยอะมากๆนะผมไม่รู้ว่ามันตามใครกันมานะคือแบบมีเยอะมากๆจริงๆอะซึ่งก็ช่างมันนะไม่เป็นไรนะในเมื่อเราท้าไปแล้วเราก็ต้องทำตามคำท้าของเรานะซึ่งผมขอแค่ top ร้อยก็พอแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะนะซึ่งถ้าเกิดผมทำไม่ได้ภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยผมจะต้องออกกำลังกายตามโปรแกรมไซตามะเนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะซึ่งนั่นก็คงจะเหนื่อยมากๆนะเพราะงั้นผมไม่ยอมแพ้แน่หลังจากนั้นผมก็ได้มาสุ่มตัวเหลืองนะซึ่งก็คงจะไม่ต้องถามนะว่าผมได้ตัวดีหรือตัวเกลือนะหลังจากนั้นผมก็ได้มาฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ในด่านของดรจินัทนั่นเองซึ่งผมก็กดหมัดผ่านทะลวงไปทั้งหมดนะเพราะตรงนี้ก็ค่อนข้างขี้เกียจเหมือนกันนะนะหลังจากนั้นเกมก็ได้ปลดล็อกโหมดสำรวจของไซตามะนั่นเองนะซึ่งก็คือการให้ไซตามะไปออกสำรวจโลกนู่นนี่นั่นนะไปกำจัดวายร้าย blah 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 นะและหลังจากนั้นหลังจากที่ผมได้ปลดล็อกโหมดอันดับนะมันก็ทำให้ผมเวอร์เข้าไปทันทีเลยนะพลังก็ไป ห้าหมื่น กันแล้วผมยังอยู่ สองหมื่น อยู่เลยโอ้ผมหัวจะปวดมากเลยตอนเนี้ยโอ้คนนี้เขามีโซนิกด้วยอ่ะโอ้โหอะไรวะ โอ้โห คนนี้ก็มีโซนิก โอ้โซนิกเยอะมากเลยเท่าที่ผมเลื่อนเลื่อนมานี่คือแบบโซนิกเยอะมาก คือเซิร์ฟนี้น่าจะแบบโซนิกห้าดาวน่าจะเยอะจัดอะผมว่า และในวันนี้เนี่ยเกมก็ยังได้แจกตัวละครอย่างพิกก็อตระดับ เอส เอส อาร์ นะ ซึ่งส่วนตัวผมนะผมก็จะพยายามเอาพิกก็อตระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยให้ได้นะ และสิ่งที่ฮาคือมันมาแค่ตัวละครเว้ยทุกคน quest มันไม่มาด้วยเว้ย ซึ่งถ้าให้ผมเดาเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า quest เนี่ยต้องใช้เลเวลที่สูงกว่าพิกก็อตนะ ซึ่งถ้าเกิดผมไม่สามารถเก็บเศษพิกก็อตได้ครบ เก้าสิบ เศษเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ ผมขอแค่ แปดสิบ แล้วขอตัวละครมันเนี่ยก็พอแล้วนะ หลังจากนั้นผมก็เลยพยายามเดาๆ quest พิกก็อตดูนะว่าผมจะสามารถทำเพื่อที่จะเอาตัวละครมันได้หรือเปล่านะ ซึ่งถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่ผมคิดเนี่ยตัวพิกก็อตเนี่ยเราก็จะได้มานะ ซึ่งถ้าเป็นร่าง เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเป็นร่าง เอส เอส อาร์ เนี่ยยังไงเราก็ได้แน่นอนอยู่แล้วนะ หลังจากนั้นผมก็ได้มาเคลียร์ quest ของไซตามะนั่นเองนะ ก็คือภารกิจไซตามะนะ ตรงนี้เนี่ยผมจะรับไว้ก่อนในช่วงเช้านะเลยเดี๋ยวเราค่อยมารับอีกทีในช่วงเย็นนั่นเองนะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวละครกันดีกว่านะ เพราะตอนนี้ผมก็มีตัวแดงกับตัวเหลืองเนี่ยเยอะมากเลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเหลืองกันก่อนดีกว่านะ ซึ่งก็กดข้ามไปเลยจังหวะนี้ ได้เป็นเผ่าน่านฟ้าไหวพริบเหรอ โอเคครับตัวม่วง โอ้โห เป็นใต้ดินว่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาที่จานหลักกันนะ ผมหวังผมหวังสีทองไว้เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่ามันจะโอกาสน้อยไปหน่อย โอเคสีม่วง โอ้บิดคิง คาแมนมาทำเพื่อ โอเคแล้วเราไปอีกสิบใบเลยจังหวะนี้ แล้วผมก็กดชาร์จหมัดไปจังหวะนี้ โอ้ไข่แฝด มันจะมีอะไรให้ลุ้นอีกไหมถ้ามันขึ้นว่าไข่แฝดเนี้ย เอาเดี๋ยว bug เดี๋ยว bug อะไรเมื่อกี้ อะไรเมื่อกี้ แต่เราก็เห็นแสงแล้วนะว่าเป็นสีม่วงก็ไปสิ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวคำคำนี้มันแปลกๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ได้ยิน โอ้ยบูไฟไม่ได้ ไม่ได้ดีเลย ขึ้นไหวก็ได้เปรียบเฮ้ยบอลทองอันนี้ดีอยู่เอาไว้ปั้นบอลทองนะเผื่อไม่มีตัว เอส เอ็น อาร์ ที่ดีๆก็ใช้บอลทองได้ โอเค ก็พอใช้ได้ พอใช้ได้ หลังจากนั้นผมก็ได้เอาพวกอุปกรณ์เนี่ยมาใส่ให้พวกตัวละครของผมนะ หลังจากนั้นผมก็ได้มาเคลียร์ด่านในบทที่เจ็ดนั่นเองนะ ซึ่งก็จะเป็นด่านที่อยู่ภายในแลบของดรจีนัสนั่นเองนะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะได้สู้กับร่างโคลนของดรจีนัสนั่นเองนะ ซึ่งร่างโคลนของดรจีนัสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันเนี่ยมี passive อย่างการติดไม่ย่อท้อได้นะ เวลาตีไปแล้วมันก็จะไม่ตายนะ มันก็น่ารำคาญพอควรเลยนะ และก็เรียบร้อยครับสำหรับการเคลียร์ด่านในบทที่เจ็ดนะ ซึ่งผมจะไม่ได้ดาวเต็มนะ ผมขาดไปดาวเดียวก็คือดาวของด้วงอาชูราคาบุโตะนั่นเองนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลังนะ หลังจากนั้นผมก็ได้มาเคลียร์ด่านนักล่าในบทที่หกนั่นเองนะ ซึ่งด่านนักล่าในบทที่หกเราก็จะได้สู้กับพวกปีศาจจากหมู่บ้านวิวัฒนาการนั่นเองนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาเคลียร์ quest ในกิลด์นะ แล้วก็ตรงขอเศษตรงนี้เนี่ยทุกคนพยายามขอเศษเป็นตัว เอส อาร์ นะ เพราะว่าถ้าขอเป็นเศษ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันก็ไม่มีใครส่งให้อยู่แล้วนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาเคลียร์ quest ในกิลด์ที่ผมรับมานะ โอ้โห โอ้โห คือคือคุณสามารถซื้ออุปกรณ์สีทองตรงนี้ได้เลย โอ้โห โคตรโกงอะ <laughs> โคตรโกงอะไอ้เหี้ย และหลังจากนั้นผมก็ได้มาปลดล็อกชิ้นส่วนความทรงจำนะ หรือรูปภาพตรงนี้นั่นเองนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราปลดล็อกครบเนี่ยเราก็ได้ได้พลังด้วยนะ และหลังจากนั้นเกมก็ได้ปลดล็อกการฝึกฝนขั้นวิเศษนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ให้เราฟาร์มชิ้นส่วนระดับ เอส เอส อาร์ นะ หรือจะเป็น เอส เอส อาร์ บวกนะ หรือ ยู อาร์ ก็น่าจะฟาร์มได้นะ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้เอาตัวละครอย่าง Super Dark Child เนี่ยมาฟาร์มนั่นเองอะนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาทำ quest ในกิลด์ต่อนะ อย่างการตีบอส Beast King นั่นเองนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาเคลียร์ตรง arena นั่นเองอะนะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูผมสู้กับคนนี้ดีกว่านะ โอเคครับ แล้วเปิดมาด้วยบอลทองของฝั่งผมเนี่ยยิง ulti ไปก่อนจังหวะนี้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย damage นะ แล้วกิโรกิโร่ไปจังหวะนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย damage นะ แล้วมูเมงไรเดอร์จาซิสแคสในซูเปอร์ดาร์กชายเนี่ยเพื่ออะไรครับ และซูเปอร์ดาร์กชายก็ต่อยหน้ากาโร่ไปจังหวะนี้ กาโร่ปล่อยหมัดขั้นสุดยอดมาจังหวะนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสอง damage นะ แล้วมูเมงก็จาซิสแคสให้โกริบาสนะ โกริบาสก็ลมหายใจกดมาจังหวะนี้ หนึ่งหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด damage นะ แล้วไมโครพลาสมาก็ยิงธรรมดาไป หนึ่งพันสี่ร้อย damage นะ แล้วจีน้อยก็ต่อยหน้าไป หนึ่งพันสี่ร้อย damage เออ แล้วก็นี่ครับ อะไรไม่รู้ท่าของบอลทองมันไม่รู้ชื่อว่าอะไรนะ หนึ่งหมื่น damage แล้วกิโรกิโร่ไปจังหวะนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน damage นะ เดี้ยงไปเลยครับจังหวะนี้ก็เป็นฝั่งผมที่ชนะไปอะนะ แล้วผมก็เจอตัวผมจากอีกเซิร์ฟหนึ่งนะ ไม่ใช่อีกเซิร์ฟหนึ่งดิอีก ไอ ดี หนึ่งนะ คือทีมนี้เหมือนกันเป๊ะเลยนะ และเปิดมาด้วยบอลทองของฝั่งผมครับยิงไปครับ หนึ่งหมื่นสามพันสอง damage ครับ และกิโรกิโร่จังหวะนี้ แปดพันเก้าร้อย damage นะทำไมเบาขนาดนั้นครับ และจาซิสแคสจังหวะนี้ให้ไมโครพลาสมาแต่เพื่ออะไรครับไม่มีลูกไฟแล้วนะ แล้วบอลทองอีกฝั่งยิงมา หนึ่งหมื่นห้าพัน damage นะ แรงกว่าฝั่งผมอีกนะ แล้วไมโครพลาสมาผมก็ยิงธรรมดาไป แล้วดาร์กชายก็ตีธรรมดาไปแล้วกิโรกิโร่จังหวะนี้ แปดพัน damage นะ และซูเปอร์ดาร์กชายของอีกฝั่งเนี่ยก็ต่อยมาเกือบ สามพัน damage นะ แล้วจีนอสผมก็ต่อยหน้าจีนอสเป็นจังหวะนี้ จีนอสเขม็งหน้าใส่กันแล้วก็ต่อยคืนมาจังหวะนี้ จ้องหน้ากันไป จ้องหน้ากันไป ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วบอลทองของฝั่งผมครับยิง ulti มาจังหวะนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย damage นะ และอีกฝั่งเนี่ยตายไปเลยนะ แล้วกิโรกิโร่ผมปาดหน้าไว้จังหวะนี้ก็ตายห่าไปแล้วหนึ่งตัวนะ แล้วดาร์กชายผมก็เฟี้ยงขึ้นฟ้าแล้วปาลงมาจังหวะนี้ แล้วบอลทองอีกฝั่งก็ยิงมา แล้วไมโครพลาสมาผมก็ตีธรรมดาไปจังหวะนี้ แล้วซูเปอร์ดาร์กชายก็เฟี้ยงขึ้นฟ้าบ้างนะ แล้วฟาดลงมาจังหวะนี้จีนอสผมเดี้ยงเลยนะ แล้วบอลทองของผมก็ยิง ulti ไปจังหวะนี้ แล้ว แล้วซูเปอร์ดาร์กชายจะยืนไหวหรือเปล่าซูเปอร์ดาร์กชายจะห้าหนึ่งไหวหรือเปล่า ไม่ใช่ห้าหนึ่งเด้ที่อะไรเนี่ยหนึ่งสี่เออช่างแม่งชนะละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมผมมีกล่องเลือกสากลระดับ เอส เอส อาร์ แค่กล่องเดียววะ มันมันควรจะมีสองกล่องไม่ใช่เหรอ วันนี้มันวันที่สองไม่ใช่เหรอวะ ทำไมผมมีกล่องเดียววะ และหลังจากนั้นเกมก็ได้ปลดล็อกบทที่ แปด นั่นเองนะ สุดยอดอาจารย์นะ ซึ่งในบทที่ แปดนะก็จะเป็นช่วงที่จีนอสกับไซตามะเนี่ยได้ไปเข้าสมาคมฮีโร่นั่นเองนะ ซึ่งการทดสอบพลังในรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นการตีตัวตุ่นนั่นเองนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าการตีตัวตุ่นจะช่วยโลกใบนี้ได้ยังไงนะ แต่ก็ ช่างมันนะ ซึ่งใครที่ตีตัวตุ่นได้เท่าไหร่นะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ซึ่งผมเนี่ยก็ตีไปได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนนะ ซึ่งการทดลองอย่างต่อไปเนี่ยก็คือการทดสอบพลังนะ ซึ่งไซตามะเนี่ยก็หมัดแรงมากๆนะ ซึ่งโดยสรุปแล้วเนี่ยไซตามะก็ได้เป็นฮีโร่ rank C นะ ส่วนจีนอสเนี่ยก็ได้เป็นฮีโร่ rank S นะ ซึ่งไซตามะเนี่ยก็ปวดเฮดเลยนะ ได้เป็นฮีโร่แค่ rank C เท่านั้นเองนะ ซึ่งก็โอเคครับผมในช่วงตอนเช้าก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีในช่วงของ สิบโมงเช้านั่นเองอะนะ และก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงของ สิบโมงเช้านะ ซึ่งในเกมเนี่ยเราจะเห็นเป็น สิบเอ็ดโมงใช่ไหมเพราะว่าเวลาในเกมกับเวลาในชีวิตจริงเนี่ยมันห่างกัน หนึ่ง ชั่วโมงนะ ซึ่งสิ่งที่ผมเบื่อมากๆเนี่ยคือเกมมันชอบบั๊กนะ มันไม่รู้เป็นอะไรนะ ซึ่งผมก็รำคาญมากๆนะ ก็เลยออกเข้าใหม่แม่งเลยนะ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มารับภารกิจของไซตามะนะ แล้วก็ทำเพิ่มไปด้วยนะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เป้าหมายรายวันนั่นเองนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาส่องอันดับที่ หนึ่งร้อย นะว่าเขาเนี่ยมีพลังเยอะหรือเปล่านะมันเป็นไปได้หรือเปล่าแล้วที่ผมจะขึ้น top หนึ่งร้อย นะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาซื้อพลังงานจากกล่องนี้นะ ซึ่งปกติเนี่ยผมไม่เคยซื้อพลังงานจากกล่องนี้เลยนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้มาเคลียร์ด่านในแลบวิจัยนั่นเองนะ ซึ่งในแลบวิจัยในวันแรกเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปถึงด่านสองเลยนะ ก็คือให้เราขึ้นไปชั้นสองเลยนะ เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปชั้นสองได้แล้วเนี่ยมันจะสามารถกดหมัดผ่านทะลวงได้นะ ซึ่งการกดหมัดทะลวงเนี่ยจะทำให้เราไม่ต้องมาเล่นอีกในวันพรุ่งนี้นะ เราสามารถกดข้ามได้เลยในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะ และก็เรียบร้อยครับ เราขึ้นไปชั้นที่สองกันดีกว่านะ ซึ่งในชั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นปลาหมึกนะ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ในวันอื่นดีกว่านะ ส่วนวันนี้ก็ช่างมันก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาเคลียร์ quest สำรวจในกิลด์นะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ลืมตรงนี้ไปเลยนะ ผมก็เลยต้องมาเก็บทีหลังอะนะ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาท้าสู้ราชานะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่รู้จะเอากระป๋องม่วงเนี่ยไปทำอะไรนะ ผมก็เลยมาท้าสู้ราชาหาอุปกรณ์สีเขียวนะ และในที่สุดเนี่ยผมก็ได้เป็นเสื้อนักบวชสักทีอะนะ ซึ่งจริง ๆ แล้วการที่ผมมาท้าสู้ราชาตรงนี้เนี่ยผมพลาดมากๆเลยนะ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยผมควรจะดองกระป๋องม่วงไว้นะ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ไปท้าสู้ราชาในบทที่ สี่สิบ นั่นเองนะ คือมีคนบอกผมใน stream อย่างเงี้ย ซึ่งผมก็พลาดจัดๆจริง ๆ เลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปท้าสู้ราชายาวๆเลยนะ ซึ่งหารู้ไหมว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่โคตรที่จะผิดเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะถึงเวล สี่สิบ อยู่แล้วอะนะ แต่ผมเนี่ยดันเอากระป๋องม่วงเกือบ สามร้อย กระป๋องเนี่ยมาทิ้งกับการหาอุปกรณ์สีขาวและสีเขียวอะซึ่งมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวสักพักไปเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ เราควรจะดองกระป๋องม่วงของเราเนี่ยไว้หาอุปกรณ์สีฟ้านะ ซึ่งอุปกรณ์สีฟ้าเนี่ยจะได้ใช้ยาวกว่าอุปกรณ์สีเขียวนั่นเองนะ โคตรแย่เลยครับ ถ้าไม่มีคนบอกผมใน stream นี้จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ และนี่คืออุปกรณ์เกือบจะทั้งหมดที่ผมได้มานะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโจมตีหรือไม่ก็ เอส พี นะ ป้องกันเนี่ยผมได้มาค่อนข้างน้อยนะ ยกเว้นอุปกรณ์สีฟ้า ผมได้เป็นป้องกันนะ คือไม่รู้เหมือนกันว่าให้มาเพื่ออะไรนะ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปหาอุปกรณ์สีเขียวต่อนะ เพราะว่ากระป๋องม่วงผมนะตอนนั้นเนี่ยมันมีเยอะมากๆนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอากระป๋องม่วงไป ที่ไหนนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอากระป๋องม่วงไปทำอะไรนะ ผมก็เลยเอามาฟาร์มตรงนี้นะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษนะ สวัสดีครับทุกคนผมฟลอเรนติโนนะ ไม่ใช่นะ ผมสปริงมาสเตอร์นะ และตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาของสามโมงเย็นนั่นเองนะ ซึ่งก็เลิกพูดมากนะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาเคลียร์ด่านนักล่าในบทที่เจ็ดนั่นเองนะ ซึ่งก็จะเป็นด่านของดรจินัทนั่นเองนะ ซึ่งตัวละครที่เราต้องสู้ด้วยเนี่ยก็มีร่างคนของดรจินัทนะ แล้วก็จะเป็นพวกจากหมู่บ้านวิวัฒนาการนั่นเองนะ และ quest ไซตามะที่ผมได้ทำไปเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งผมก็ได้เอาหนังสือรูปหมัดที่ผมได้มาจาก quest ไซตามะเมื่อกี้เนี่ยมาอัพพลังตรงนี้นั่นเองนะ และซึ่งก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตอนเย็นเนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ลาไปก่อนครับสุภาพบุรุษและเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในช่วงของตอนค่ำนั่นเองอะนะ และปุ้มต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษโอเคผมจะเลิกเล่นมุกนี้นะมันดูปัญญาอ่อนที่ดีนะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงของตอนค่ำนะซึ่งจริงๆอันนี้คือผมเพิ่งตื่นนะผมเพิ่งตื่นแบบสดๆร้อนๆเลยซึ่งด้วยความที่ผมนั้นตื่นช้าไปหน่อยนะมันก็เลยกลายเป็นว่าผมมารับพลังงานไม่ทันนะซึ่งผมก็จะต้องเสียเพชรถึงสี่สิบเม็ดเลยนะในการซื้อพลังงานนะก็เป็นอะไรที่โคตรที่จะแย่เลยนะผมสายไปแค่สิบเจ็ดนาทีเองอะเกมแต่สายก็คือสายนะซึ่งหลังจากนั้นในเกมก็ได้ปลดล็อกการว่าจ้างใน quest House นั่นเองนะซึ่งเราเนี่ยสามารถใช้ให้ฮีโร่เนี่ยมาทำ quest ว่าจ้างตรงนี้ได้นะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับเพชรและพลังงานและของ blah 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 ตรงนี้นั่นเองอะนะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาฟาร์มอุปกรณ์สีเขียวอีกแล้วนะเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้ stream อยู่ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะไปย้อนดู stream เนี่ยก็สามารถย้อนไปดูได้นะเป็น stream ที่สู้ชีวิตสุดๆไปเลยอะนะซึ่งก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะในส่วนของวันที่สองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาสักเท่าไหร่นะซึ่งก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะส่วนอันดับพลังเนี่ยผมก็จะไม่ spoil ให้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันวันอื่นดีกว่านะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่ว้าวเท่าไหร่นะโอเคครับแล้วเราก็เจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย